สวัสดีครับ วันนี้เรามาเอ่อคุยกันเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ เลยนะครับ เรื่องกาแฟ
ค่ะ เครื่องดื่มที่แบบหลายคนขาดไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ เราจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลในบทความ กาแฟ คุณหรือโทษ ซึ่งก็น่าสนใจนะ เพราะบอกว่าในแก้วเดียวเนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสียเลย
อืม จริงค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือแบบว่ามาดูกันชัดๆ ว่าประโยชน์จริง ๆ คืออะไร และต้องระวังอะไรบ้าง เพื่อให้การดื่มกาแฟของเรามันดีต่อสุขภาพจริง ๆ นะคะ
โอเคครับ งั้นเริ่มที่ประโยชน์ก่อนเลย ที่ชัดสุดๆ ก็คือเรื่องตื่นตัวเนาะ แต่เหมือนบทความบอกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ คือตัวคาเฟอีนเองเนี่ย มันไปขวางสารที่ชื่ออะดีโนซีน อ่า ซึ่งสารตัวเนี้ยแหละที่ทำให้เรารู้สึกง่วง
อ๋อ ครับครับ
แต่ที่น่าสนใจเพิ่มคือกาแฟยังช่วยกระตุ้นเอ่อโดปามีนนิดหน่อยด้วยค่ะทำให้เรารู้สึกแบบสดชื่นขึ้น อารมณ์ดีขึ้นนิด ๆ หลังดื่ม
แล้วนอกจากเรื่องสมอง เหมือนจะมีพูดถึงเรื่องสุขภาพด้านอื่นด้วยใช่ไหมครับ พวกงานวิจัยอะไรแบบนี้
มีค่ะ มีข้อมูลบางส่วนชี้ว่าการดื่มกาแฟวันละสัก สองถึงสาม แก้วนะคะ แบบไม่ใส่น้ำตาลเยอะ ไม่ใส่ครีมเทียมมากไป อาจใจนะคะ อาจจะเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่ลดลงของโรคบางอย่าง
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่น พาร์กินสัน เบาหวานชนิดที่ สอง หรือว่าไขมันพอกตับค่ะ บางงานวิจัยก็บอกว่าอาจจะเกี่ยวกับพวกสารต้านอนุมูลอิสระในกาแฟด้วย
อืม
แต่แต่ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่า อันนี้เป็นแค่ข้อสังเกตจากงานวิจัยบางชิ้นเท่านั้น ยังไม่ใช่ข้อสรุปทางการแพทย์นะคะ
เข้าใจครับ โอเค โอเค แล้วเรื่องที่หลายคนน่าจะเจอประจำเลย ดื่มกาแฟตอนเช้าแล้ว เอ่อ ช่วยเรื่องขับถ่าย
อ๋อ อันนั้นจริงค่ะ กาแฟมันมีฤทธิ์กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ได้จริงค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้หลายคนรู้สึกเออปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำหลังดื่มไปสักพักตอนเช้า
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆ นะครับเนี่ย แต่ก็นั่นแหละ เหรียญมีสองด้านเสมอ บทความเขาเตือนเรื่องโทษหรือข้อควรระวังไว้อย่างไรบ้างครับ
ๆ ประเด็นสำคัญเลยนะคะ คือเรื่องเวลาที่ดื่มค่ะ โดยเฉพาะการดื่มทันทีหลังตื่นนอนเลยเนี่ย
อ้าว ทำไมล่ะครับ คนส่วนใหญ่ก็ทำแบบนั้นกันนะ ตื่นปุ๊บขอกาแฟก่อนเลย
คืออย่างนี้ค่ะ ตอนเช้าร่างกายเราจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อคอร์ติซอลหลั่งออกมาสูงอยู่แล้วตามธรรมชาติ
ครับ ที่ช่วยให้เราตื่นตัว
ใช่ค่ะ ทีนี้พอเราดื่มกาแฟเข้าไปทันที คาเฟอีนมันก็ไปเสริมฤทธิ์คอร์ติซอลอีกที ผลคือระยะยาวร่างกายอาจจะชินชาหรือที่เรียกว่าดื้อคาเฟอีนได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว แบบนี้เอง คือเหมือนมันซ้ำซ้อนกันไป แล้วยังทำให้ติดง่ายขึ้นด้วย และแบบนี้ควรดื่มตอนไหนดีครับ
คำแนะนำคือรอหน่อยค่ะ รอสักประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีหลังตื่นนอน ให้ระดับคอร์ติซอลตามธรรมชาติมันเริ่มลดลงนิดนึงก่อน แล้วค่อยดื่มแก้วแรกของวัน
โอเค น่าสนใจมากครับ นอกจากตอนเช้าแล้ว การดื่มช่วงอื่นของวันล่ะครับ บ่ายๆเย็นๆ นี่ก็มีผลเสียได้เหมือนกันใช่ไหม โดยเฉพาะเรื่องนอนไม่หลับ
แน่นอนเลยค่ะ เรื่องนอนนี่เรื่องใหญ่เลย เพราะคาเฟอีนเนี่ยเอ่อมันอยู่ในร่างกายเรานานกว่าที่คิดนะคะ
นานแค่ไหนครับ
มันมีสิ่งที่เรียกว่าค่าครึ่งชีวิตนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง
อืมห้าถึงหกชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ หมายความว่าสมมติเราดื่มกาแฟตอนสี่โมงเย็น พอถึงสี่ทุ่มคาเฟอีนประมาณครึ่งหนึ่งก็ยังอยู่ในตัวเราอยู่เลย
โห แบบนี้ก็นอนยากแน่
ใช่ค่ะ รบกวนการนอนแน่นอน แล้วก็ยังมีเรื่องอาการใจสั่น หรือบางคนรู้สึกกระวนกระวาย เครียดง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นผลโดยตรงจากคาเฟอีนเหมือนกันค่ะ
ครับครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่บทความพูดถึงคือ กาแฟมันเหมือนไปหลอกร่างกายเรา อันนี้หมายความว่ายังไงครับ
อันนี้น่าสนใจมาก คือคาเฟอีนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ให้พลังงานกับเรานะคะ
อ้าวเหรอครับ ผมนึกว่ามันบูสต์พลังซะอีก
ไม่ใช่ค่ะ หน้าที่ของมันคือไปปิดกั้นสัญญาณความเหนื่อยความง่วงที่สมองพยายามจะส่งออกมาต่างหาก
อ๋อ เหมือนกับว่าร่างกายเราส่งสัญญาณว่าแบตจะหมดแล้วนะ แต่คาเฟอีนไปปิดไฟเตือนนั้นซะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเหมือนไปกดปิดสวิตช์ความเหนื่อยชั่วคราว ทำให้เรารู้สึกว่ายังไหวยังทำงานต่อได้ ทั้งที่จริง ๆ ร่างกายอาจจะต้องการพัก
ผลก็คือเราก็ฝืนต่อไปได้ แต่จริง ๆ คือเรากำลังซ่อนปัญหาความเหนื่อยล้าเอาไว้
ถูกต้องค่ะ การทำแบบนี้บ่อยๆ ก็เหมือนเราสะสมความอ่อนเพลียไว้เรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว ซึ่งระยะยาวมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพแน่ ๆ ค่ะ
สรุปแล้วกาแฟนี้ก็เหมือนดาบสองคมจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ตัวร้ายซะทีเดียว แต่ก็ไม่ใช่พระเอกขนาดนั้น ขึ้นอยู่กับเราดื่มมันยังไง
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญคือปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็เวลาที่ดื่ม การเข้าใจกลไกของมันจะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากกาแฟจริง
ไม่ใช่แค่ดื่มเพื่อแก้ง่วง หรือฝืนร่างกายไปวันๆ
ๆ ถูกต้องค่ะ ดื่มอย่างเข้าใจดีกว่าค่ะ
ครับ วันนี้ก็ได้ข้อมูลครบถ้วนเลย ก่อนจะจบกันไป อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า จากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ย มีพฤติกรรมการดื่มกาแฟแบบไหนของตัวเอง ที่อาจจะลองปรับเปลี่ยนดูได้บ้าง เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นในระยะยาวของเราเอง